นะครับแม่แขกกำลังสามเขาเด้อพี่น้องนะครับมาสามเขากับแม่แขก พอดีแม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้อพี่น้องนะครับ ยินเพิ่นว่า เพิ่นฝันดีแล้วนะครับเพิ่นว่ากลับมาบ้านนะครับ เพิ่นไปงานกรุงเทพหัวตะกลับมาเพิ่นว่าแตะเก่าได้มาบ้านเนี่ย ภูมิเจ้าที่บอกเลขดีดีเด้อเพิ่นว่านะครับลองถามเพิ่น หาเพิ่นฝันดี สวัสดีครับแม่น้อยครับ
สวัสดีจ้า
เอาแม่น้อยมาแต่เหิงเนี่ย
มาแต่มื้อก่อนนี่ล่ะ
กวนเนาะคือ
จ้า
สองสามมื้อก็มาฝันเลย
แม่น
เป็นภูมิเจ้าที่ให้ติ แต่เก่าคือว่าอัน
บ่จั่งใดว่าแม่นว่าจั่งซี้เดะล่ะ
<laughs> แต่เก่าคือว่าอันขึ้นเฮียนใหม่ก็ให้ได้โชคเจ้เนี่ย
แม่น
ภูมิหม้องนี้ดีเด้เนาะ
แม่นดีอยู่ อัน ว่างหันออก30อิหยังก่อ03ติ
เออ 503
ก็บอกหมู่เขาก็ถูกแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อเจ้าของไปซื้อแต่ลอตเตอรี่อันนั้น มันบ่ออกล่างเนาะมันออกบนเนาะ
เจ้าได้อยู่อันบ่เห็นงานเลย
3 03 30แม่น
ภูมิมันดีบ่อยู่หั่น
แม่นภูมิดีเด้ ภูมิหม้องหั้นก็ดี เขาถูกหวยซุงวด
ว้ายข้อยอยู่ในโทรถามเจ้าเดี๋ยวซั่น
อยู่หั้น ไอ้นั่นถูกซุงวด
เออ
มันเป็นคนนั่นนั่นเทิงไปไหว้อั่นอิหยังเกาะพระพรหมนั่น
โอ้เจ้าเฮ็ด
เขาเจ้าก็
เจ้าว่าเป็นขอเป็นเนาะ
แม่น แล้วก็อั่น อยู่หั้นก็ออกหวยดี เจ้าของร้านนี่ถูกซุงวด
ว้าด
แต่ว่านี่บ่ได้ถูกนำเพิ่นดอกเพราะว่าบ่ค่อยซื้อว่าเซาซื้อเซาซื้อไปเขาเจ้ามีแต่ออกบัดนี้สิซื้อนำเพิ่นอยู่บัดนี้
เออ
สิตามนำเพิ่นอยู่ เพิ่นให้มางวดนี้ก็ อันใดล่ะ4554นี่ล่ะ
4554
เบิ่งเอาโลด <laughs> สิลองนำเพิ่นอยู่
เป็นเลขกันเฒ่าแก่บ่หรือเลขผู้ใด
เลขอันคนงานเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะ
ผู้เราถือประจำน่ะ
แม่น
เราว่าเราได้แล้วติ
งวดว่างหั้นเลาก็ออกอิหยัง9889ติ
เออ
เออแต่เขาเลี้ยง บัดนี้ซื้อนำเขาอยู่ ไปยืนเบิ่งนำเขาเด้ โอ้ซื้อบ่หลายโตคือซื้อตัวหลายโตละ200เขาจ่ายครึ่งเดียวเด้ว่างหั้น
ว้าด
98คือ89ล่ะก็
เออ
เออนั่นล่ะ
ผมซื้อว่า 89
นั่นล่ะ บัดนี้ก็4554นี่ล่ะลองเบิ่ง
ผู้
ผู้ใดโชคก็โชค
เราบอกความฝันสู่ฟังเว้ย
เลาฝันอยู่เลาเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าบ่ค่อยอั่นเลาบ่ค่อยฝันดอก เลามีแต่คิดว่าเลาสิซื้อตัวนี้ไปจั่งซี้นะ
ส่วนใหญ่ติ
ส่วนใหญ่สิเป็นจั่งซั้น บัดนี้งวดนี้ก็เลยสิได้5445ว่าจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นบอกก่อนมาเลย
จ้ะ
แต่ว่าเราเป็นคนอัน ได้เลขไวเลยเนาะบ่ค่อยได้รอฝันบ่
บ่เลาบ่ค่อยฝัน แต่ว่าว่างหั้นเลาก็ว่าเลาฝันอยู่นั่นล่ะ
ที่เราได้ 89
เลาฝันเห็นแม่เลา แม่เลาอายุ89ปีหรือ98นี่ล่ะก็จื่อบ่ได้เพิ่นซื้อสองตัวกลับไปกลับมาหั้นนะ เพิ่นซื้อ200พู้นเดะ เขาเลยจ่ายครึ่งเดียว
ซื้อบ่หลายตัวซ้ำแต่ว่าซื้อหลาย
ถูกทีละหมื่นทีละหยังไปพู้นล่ะเพิ่นนั่นน่ะรอบซุรอบซุรอบซุรอบ <laughs> บ่อิจฉาเพิ่นดอก
เออ
แต่ว่าเพิ่นมีแต่ได้มาเลี้ยงเลี้ยงอยู่นั่นล่ะเลยสิลองนำเพิ่นอยู่บัดนี้ มีแต่ไปยืนเบิ่งเอ้า บ่ซื้อนำเพิ่นจักเที่ยบัดคุณก็น่าพอฮอดยามนั้นก็เอ้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมเวลาไป
เออ
บัดนี้เลยจะเอาแล้วบัดนี้ 4554
เพราะว่าอัน
จักสิโก้สิโป้สิก้อยแล้วบัดนี้
เพราะว่าผู้เล่าให้เจ้านี่ เล่ามักจะเลี้ยงภูมิเจ้าที่ตลอดนั่นแหละ เพิ่นถืก
ให้เป็นคนเลี้ยงล่ะเดี๋ยวนี้ ที่จริงก็เป็นข่อยนี่ล่ะ ข่อยยังบ่มีเวลา ข่อยตื่นแต่ดึกโพด
ตื่นแต่ดึกคนเนาะ เพราะว่า
ตื่นแต่ดึกบ่มีเวลาไปหาซื้อบัว ซื้อดอกบัว ซื้อหยังนะ
ครับ
ภูมิเจ้าที่เขาเจ้าให้ไหว้ดอกบัว 10 ดอกอิหยังไปจั่งซี้ล่ะ
อยู่หม่องอยู่นั่นเนาะ
แม่น หม่องอยู่นั่น
คนอื่นสิมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าซื้อ 4554
แม่น
เราบ่ได้บอกว่าฝันเลยบ่ บ่ แต่ว่าบอกไว้แล้ว ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ได้ซื้อลอตเตอรี่จะฝันดีบ่ ซื้อไป
ซื้อ ถ้าได้ซื้ออยู่
ถ้าได้ซื้ออยู่
สิไปซื้อหม่องใหม่ดอกเจ้าที่หม่อง เอ้ย อันหม่องหั้นบ่ค่อยถืกปานใด โทษผู้อื่นแล้วไปโทษดวงเจ้าของ
<laughs> อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่นำเขาบ่ถืก ให้ซื้อลอต
ซื้อแต่หม่องเก่าอีก ย้ายซื้อผู้ใหม่อยู่ลอตเตอรี่
สิย้ายหม่องเอาเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อ 30 เอา 0330 นั่นแหล้ว มันยังออกแต่บน บ่ออกล่างให้
โอ้
บัดอันเพิ่นก็บอกเด้ เพิ่นบอกกันอยู่เด้ หม่องเฮ็ดงานนำกัน ไปซื้อนะ มันออกหยังก่อน 98 เด้เนาะ
เออ 98 89
ไปบอกผู้นั้นไปซื้อ ผู้นั้นไปซื้อ ไปซื้อ ไปซื้อ 85 หลงเลขเลยบ่ถืก ผู้สิบ่ถืกเฮ็ดได้ก็บ่ถืก
แม่นเลยอีหลีตัว
แม่น
เฮ้ย ข่อยโทรถามเจ้าได้เลย เพิ่นถืกดีปานนี้
เดี๋ยวสิโทรมาบอก โทรถามไปเลย
เออ โอ้ย ปวดแล้วนะครับ เอานะครับ สรุปว่าแม่น้อยนะครับ ในวันนี้ เพิ่นว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดงานนำกันงวดก่อนถืก 89 นะครับ ตัว 200 บาทนะครับ วันนี้
ฝากเพิ่นก็ถืก
ฝากเพิ่นก็ถืกอีกเรื่อย วันนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวหางเดียวนะครับ
สิไปขอนำคือเพิ่นอยู่ บัดนี้สิไปขออีกอยู่
เป็นเลขหมู่ของแม่น้อยนะครับ แม่น้อยเอามาฝากหมารวยนะครับ 5445 นะครับ เป็นเลขเพิ่นนะครับ เป็นความฝันแน่ เป็นเลขมักแน่ แต่ว่าถืกอยู่ประจำ
ประจำ
คนผู้นี้เพิ่นเป็นคนที่ไหว้ภูมิเจ้าที่บ่เฮ็ดงานเลยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ให้มา
เป็นผู้รับมอบหมายเลย
เรารับมอบหมายดูแล
แม่น
แล้วก็สิมีโชคตลอด แล้วบ่ซื้อเลขหลายตัวซ้ำ
บ่
เออ นะครับ ป๊าด เลขตัวเดียวหางเดียว งวดก่อนก็ว่าอันซื้อ 89
งวดก่อนพุ่นอีหยังล่ะ เฮาก็จื่อบ่ได้อีหยังล่ะ
เออ บ่ งวดว่าหั่นนี่ 89 98
แม่น
เจ้าก็ยินว่าเนาะเขาเจ้าเลยเด้อ
200 อ้าว เขาก็มาเลี้ยง KFC เลี้ยงอันขนมกินเต็ม
เออ เออ บ่เป็นหยังดอก
เอาบ่ได้กูเด้
เออ ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเฮาเนี่ยเลยซีเรียสมัน เพราะแต่ว่าเว้าคำหยาบเนาะ
KFC อันเอ้ย บ่ซื้อนำเขาจักเทื่อ เขาก็บอกอยู่บ่ได้ก็เลย
นี่นะครับ ผู้เพิ่นให้ถืกงวดก่อน 89 นะครับ ตัว 200 บาทนะครับ เลยละว่าเขาเลี้ยง KFC เลี้ยงหยังบ่เซาเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น เพิ่นถืกบ่เซา เจ้าของเงิน เซาซื้อหลายงวดแล้ว
เออ
บัดนี้ก็เลยซื้อ ซื้อ 30 03
ซื้อนำเขาเจ้าเนี่ย
ซื้อของเจ้าของ อันนี้ซื้อของเจ้าของ
อ๋อ เลขของฝันได้บ่
เออ มันเลยบ่ออกล่าง มันเลยออกบน เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่เนาะ
อ๋อ
ซื้อบนดิน
อ๋อ แสดงว่าอันภูมิเจ้าที่นี่ดี มีโชคกันทุกคนเลยเนี่ย
เออ มี
มีฮอดเจ้าเนาะ เจ้าขนาดว่าเจ้าบ่ค่อยซื้อเนี่ยยังถืก
ถืกอยู่ บ่ได้เงิน เพราะว่า
เออ มันลอตเตอรี่เนาะ
เนาะ ลอตเตอรี่
มันเป็นลอตเตอรี่นะครับ
สี่ ข้าง ซื้อข้างหน้า 035
เออ
430 มันออก
เออ
503 แม่นบ่ โอ้ย เสียดาย คันแม่นซื้อนั่นก็สิถืกนำเพิ่นได้บอก คันแม่น
เอามาโทษให้ข่อยเด้อ
คันแม่นซื้อเอกชนเนาะติ
เออ เอกชนน่ะ
ก็ซื้อเอกชน
เอกชนหน่อยนำ มันต้องการผ่าน
ก็สิซื้อว่าวันเกิดแพนด้า
เออ
วันเกิดแพนด้า 30 นั่น เสียดายอยู่
ออกอีหลีเนาะ
เสียดายคัก เสียดายเนี่ย
ครับ
อยู่หั่นก็พากันเสียดาย บัดนี้ละได้แล้ว บัดนี้ 45 ลองเบิ่ง
ครับผม
เสี่ยงดวงเบิ่ง
เสี่ยงเนาะ หามันได้เนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็ผู้ที่เพิ่นให้ประจำเพิ่นก็มีโชคอยู่ตลอด
แม่น เพิ่นมีโชคตลอด เพิ่นทำบุญตลอด คือเจ้าของบ่ทำบุญคือเพิ่นบ่ทำบุญดูอยู่
ทำบุญดูๆ เลยเฮา นะครับ
ทำอยู่เด้อ มาก็ทำอยู่
แบ่งปันไป โชค
ลองเบิ่ง
ให้เอฟซีโชคมานำนะครับ สำหรับแม่น้อยเพิ่นได้มานะครับ งวดนี้ก็เลขหมู่เพิ่น โอ้ยนะครับ ยี่แต่ยืนเบิ่งเขาซื้อนะ เพิ่นบ่ซื้อเองจักเทื่อ
ไปยืนส่องเบิ่ง โอ้ 200 พุ้นติ บ่แล้วมาทวงเขา
ปานนั้นเด้อ เลขบ่หลายตัวซ้ำ
บ่ 200 พุ้นติ แต่ว่าเขาจ่ายครึ่งเดียว จ่าย 100 เดียวนะ
เออ
เลขมันอั้นนะเนาะ
โอ้ ถือเลขอั้นเนาะ
เลขมันอั้น
เสียดายเนาะ
มันจังบ่อั้น งวดก่อนมันก็ได้ ถืกดีดี มันถืกหวยดีคือหยัง
ผู้นี่
แม่น
ฮาด ข่อยได้โทรนำเจ้าอีหลีเลย งวดละเทื่อเด้อ ให้ข่อยนี่เด้อ เดี๋ยวถืกพี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ใจดี มีมิตร มีน้ำจิตน้ำใจดอกนะครับ
จ้ะ
ให้เพิ่นบ่ส่งไปหาแม่น้อยก็สิส่งให้หลานน้อยใส่เนี่ย น้องผู้มาเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ผู้มาที่หมอรวยทายดูๆ เพิ่นบอกเลขเขาเด้ บางทีเขาดูหลายงวดเด้ หางเทื่อก็เข้า หางเทื่อก็บ่เข้า
คือบ่บอกพ่อใหญ่ได้ตัวใด
แต่ว่าเพิ่นก็บอกเขาเรื่อยเนาะ บางทีน่ะก็เข้าของเพิ่นอยู่
บอกแล้วบ่งามเลยเขาว่า
ครับ เดี๋ยววันนี้มาบอก
เก็บเลขไว้
บอกเลข บอกเลขเป็นเนี่ย เพิ่นก็แม่นอยู่เด้อนะครับ นะครับ ถ้าเพิ่นแม่นเพิ่นก็แม่นอยู่นะครับ น้องผู้มา แม่น้อยนี่เป็นยายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวหมอรวยสิโทรขอนำแม่น้อยอีกนะครับเด้อนะครับ ว่าใกล้มื้อใกล้มื้อใกล้เว็นได้โทรถามเพิ่น หามีโชคนำแม่น้อยนะครับ ในวันนี้ วันนี้เพิ่นก็ให้แล้วนะครับ เลขหางเดียวตัวเดียวหางเดียว เป็นเลขหมู่อยู่ที่เฮ็ดงานนะครับ
บอกก็ได้ว่าสิซื้อนี่
ตัวใด
570
นี่ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละงวดนั้นข่อยกำลังทายจังซี่เลย พ่อใหญ่ไทยก็บอกเลขกันว่าล่ะ ทางหลานน้อยผู้มาเนี่ยเป็นผู้บอกสวนมาเด้ ออกของผู้มาแหม งวดนั้นแหม อ้าวเด้อพี่น้องเอ้ย 570 เดือนหมอรวยขออนุญาตเขียนลงเลยนะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวเขียนให้เด้อ 570 เอานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ น้องผู้มามาบอกใหม่นะเมื่อกี้นะครับ เพิ่นบอกตอนหมอรวยกำลังสัมภาษณ์แม่น้อยนะครับว่า 570 เด้อ เป็นเลขผู้มานะครับ 570 เนี่ย เพิ่นเคยบอกหมอรวยตอนถ่ายคลิปจังซี่ล่ะครับ ออกอีหลีนะครับ กับพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ ก็ออกของเพิ่นอีหลีนะครับ ของน้องผู้มานะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว 570 กับเลขแม่น้อยเด้อนะครับ หมอรวยก็เอามาลงให้พี่ให้น้องรับชมนะครับ แม่น้อยเพิ่นกำลัง พี่น้องเอ้ย กำลังสิไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเพิ่นเด้อนะครับ <laughs> แม่แขกกำลังเพียพี่น้อง ลกหญ้าในป่าเขา ป่าลกกา
ลกหญ้า
บ่แม่นลกกาเด้อครับ นี่ลกหญ้า
ลกขี้
<laughs> ลกหญ้านะครับ กาด ลกมันเพิ่นจะสิแล้วบ่หลายปานนั้น
บ่แล้วดอก หลายข้าวโพด แต่ว่าลมๆ เนี่ย
นะครับ เอา วันนี้โชคหมานเด้อพี่น้อง เป็นงวดแรกของแม่น้อยที่มาแบ่งปันพี่หมอรวยทางช่องนะครับ 4554 เด้อพี่น้อง โชคๆ หมานๆ กับ 570 ของน้องผู้มา ให้ร่ำให้รวยกันในงวดนี้นะครับ สวัส